สไลเดอร์ซิกแซก ก็จะลงไปในน้ำนู้น สีสวย สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าพบกับป้าเพนอีกแล้วจ้า นี่วันนี้จะพามา ดูสระน้ำที่ป้าเพนทำงานอยู่จ้า ถ่ายภาพให้ดูสวยๆ อยู่ขึ้นมาบนสไลเดอร์ นี่สไลเดอร์อันนี้จ้ะ ขึ้นมาที่สูงก็จับภาพได้สวยๆนี่ประมาณนี้ ยังไม่มีคนเข้าจ้ะทุกคน เขาจะเปิดปีนี้เปิด 11 โมง ปกติเขาก็จะเปิด 8 โมงเช้า แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยน อากาศมันยังเย็นๆอยู่ แต่วันนี้แดดดีดี นู่นสระใหญ่อยู่ตรงนู้นสระใหญ่อันนั้นโทมที่นั่งเจ้านายก็จะได้ภาพที่สวย นู่นสระเด็กอยู่ตรงนู้นแกเห็นไกลๆน่ะสระเด็กอันนี้ อันนั้นสระผู้ใหญ่สระลึกกับทุกคน อันนี้สระสไลเดอร์อยู่ตรงนี้นู่นพนักงานจากอำเภอ มาตัดหญ้าอยู่นู่น ขับรถไถคันใหญ่ๆตัด วันนี้อากาศดีจังเลย แดดร้อน แต่ยังไม่ถึงเวลาคนเข้าก็เลยยังไม่มีคนทุกคน คนเดินมาชมนู่นชมไฟบาทสระว่ายน้ำจ้ะทุกคนก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ มีต้นไม้รอบไปหมดเลย สวยๆเขาจัดแบบได้สวยมากเลยพนักงานที่ได้ยินคือพนักงานเป่าใบไม้อยู่จ้ะ ในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงข้างหลัง บรรยากาศ มีแต่ต้นไม้ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่คนนั่ง นี่ บันไดหญ้าตะเกียงเลยเขียวไปหมดเลย ไปตรงนู้นก็จะเป็นที่เล่นมินิกอล์ฟ สนามตีกอล์ฟเล็กๆก็นะลูกเล็กๆแล้วก็จะมีข้างหลังนู้นก็จะมี ฟุตบอลแล้วก็เทนนิส แต่ป้าเพนถ่ายไม่ถึงมันบังต้นไม้จ้ะทุกคน ต้นไม้กำลังเขียวชอุ่มพุ่มสวยเลย เรียน kindergarten เด็กอนุบาลวันนี้ อยู่ในวามฮาเล่ ถึงเวลาเข้าน้อง 11 โมง เด็กเข้ามาแล้ว เป็นเด็กอนุบาลทุกคนเขาจะมาพร้อมครูที่โรงเรียน หญ้าเขียวสวยจังเลย เวลาหน้าร้อนคนก็จะเต็มเลยนะเนี่ยเขาก็เอาเสื่อเอาอะไรมาปูใต้ต้นไม้ จะเต็มไปหมดเลยแถวเนี้ย ด้านหญ้าค่ะ ด้าน ที่เขานั่งเล่น เขาก็จะเน้นหญ้าก็เขียว ข้างล่างนู้นก็จะเป็นห้องน้ำอีก ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย นั่นน่ะ ไม่เป็นห้องน้ำแล้วก็จะมีร้าน ขายวูดขายอะไรแค่นั้นแหละ อยู่ใกล้ๆห้องน้ำ อิมบิดนะทุกคน ก็จะเป็นร้านมีวูดมีอะไรขายพร้อมน้ำดื่ม มีทุกอย่างในนี้แต่แพงน่าดูเลยทุกคน ปีนี้ค่าเข้าก็แพง จากมุมสูงก็จะสวยๆ Yeah. <laughs> คนก็มาเดินชม Freibad เอ้ยมาเดินชมสระน้ำ
เป็นไงบ้างจ๊ะทุกคน วันนี้พามาชม บรรยากาศสระว่ายน้ำ เขียวๆฟ้าๆสวยๆจะน้ำใสแจ้ว สีฟ้าสวยเลยนะทุกคน ขึ้นถ่ายบนสไลเดอร์ มองลงไปสวยมากๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ป้าเพนด้วยนะจ๊ะ
ชอบมุมนี้สวย
สวัสดีจ้าทุกคน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ อุ้ยร้อน ไปแล้วจ้า